อยู่ครับ
เบรกอยู่นะ
มันจะงอกแงกได้ครับ
มันงองแงกงองแงก
แล้วก็มี
แล้วก็มี
แล้วผมใส่เจาะครับ
ตอนแรกใส่เจาะ
ครับตอนนี้ผมขัดเดิมใส่ไม่พ่นสีโม่ทั่วเลย
มันสีมัวทั่ว
ครับ
มันสีมัวทั่ว
ครับ
เดี๋ยวมาจับ GPS คันนี้ กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TAMAX MZING วันนี้จะพามาดู เวฟ110รถโซนศรีเทพหนองบัว นี่คันนี้ ลูกเท่าไหร่นะเลย
54ครับ
นี่เจ้าของรถชื่ออะไรครับ
7ครับ
อายุเท่าไหร่
17ครับ
17มีเมียไปเนี่ย
ยังครับมีแต่ผู้สาว
ยังไม่มีเลย
มีแต่ผู้สาวครับ
มีแต่ผู้สาวไม่มีเมียตายแล้วตายแล้วนี่รถ
ครับ
มันเป็น110ตัวไหนตัวนี้คันนี้
ตัววัน12ครับ
2012
ครับ
สตาร์ทเท้า
ตาเท้า
สตาร์ทเท้า
แต่ว่า
เอา เอียงเนี่ย
อันนี้
อันนี้คืออะไรเนี่ยนี่แม่นี่กี่เกียร์
มันขาด ไฟหน้ามันสูงเกิน
ขาดเลยเหรอโอ้ละลายเลย
ครับมันคุยไว้
เดี๋ยวพามาดูอะไรแต่งหน่อยว่ามีอะไรบ้างเนี่ยชุดบนมีอะไรบ้างเนี่ย
คาร์บอนครับ
เป็นฟิล์มลอยน้ำ
ฟิล์มลอยน้ำ
เท่าไหร่
ตัวนี้100 กว่าบาทครับ109 บาท
109 บาท ถูกจัง
ครับเป็น
แตกหมดเลย
งานก็ดี
<laughs> มีหลอดไฟด้วย
ครับ
แต่ขาดครึ่งหมดแล้วเนี่ย
ขาดครึ่งแล้วครับ เป็นไฟสีเขียวครับ
ไฟเขียวเท่าไหร่เนี่ย
หลอดละ80 บาทครับ
80 บาทถูกตัว
นานแล้ว
สนับสนุนโดยเยอะยิบหายเลยเนี่ย
ชาตี
ชาตรี
ครับ
เดี๋ยววะ เฮ้ยจะว่ามีที่เกิดเลย <laughs> นะดูชุดล่างบางโคน
บางคนก็เป็นคาร์บอนกันครับงานเดียวกัน
งานเดียวกันราคาเท่าไหร่เนี่ย
ครับ ราคา290 บาท
290นั่งก่อนนั่งลง มาใกล้ๆแล้วก็มี
มีจานเจาะครับ
จานเจาะ
รูปอะไรไม่รู้ครับเนี่ย
รูปอะไรไหมเท่าไหร่เนี่ย
จานเจาะของโซนิคครับ
เฮ้ยทำไมหมุนได้วะเนี่ย
ไม่แน่นครับโยกได้ มันไม่สมประกอบเท่าไหร่ มันเป็นจานหน้าของโซนิคครับ
เขาเรียกว่าระยะเบรกวะเนี่ย
ครับระยะเบรก
ระยะเบรกเนี่ย คือขาขี่วะ แล้วก็มีเป็นน็อตนะ
แล้วครับน็อตครับน็อตพอร์ตทั่วไปครับ
น็อตพอร์ตทั่วไปยังมีคนเล่นน็อตพอร์ตด้วยใช่ไหมเนี่ย
ครับ มันสวยก็พอใช้ได้ครับ
เฟียว
แล้วก็มีแกนล้อครับ
แกนล้อ
พอร์ตเหมือนกันครับ
เท่าไหร่
อันนี้100ครับ
สาว
เป็นปั๊มเดิมครับ
ความเดิม
ครับไม่มีอะไรครับสายก็สายเดิมครับ
เบรกอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ครับ
เบรกอยู่นะ
มันจะงอกแงกได้ครับ
มันงองแงกงองแงก
มันก็หัก
ทำไมมันต้องกำยำๆเลยเหมือนไล่เบรกไปในตัว
ครับไม่ กำทีเดียวเลยครับ
มีเป็นล้อล้ออะไรเนี่ย
ล้ออะไรไม่รู้ครับ TAT ทรง A ครับ
คู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง700 กว่าบาทครับ
700 กว่าบาท
ครับ
ยี่ห้ออะไรไม่รู้จักเลย
TATS แล้วก็มีเป็นดุมย่อครับ
ดุมย่อเดี๋ยวผมดูทางนี้
หลุมย่อของโซนิกครับ
หลุมย่อโซนิก
ครับแปลงใส่110
แปลงใส่110
แล้วก็มี ซี่สารเป็น
เขา
ใบพัด
เรียกใบพัดใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ชุดสีนี้เป็นชุดสี ซื้อใหม่หรือว่าเดิมติดรถ
เบิกใหม่ครับ
เบิกใหม่เป็นสีอะไรเนี่ย
สีแดงแก้วครับ มุก
แดงแก้ว
แดงแก้ว
เท่าไหร่
อันนี้2,800ครับ
2,800ได้แค่นี้ใช่ไหมเนี่ย
ครับได้แค่นี้นะครับ
อันนี้คือ
นี้
โล่งๆเนี่ย
โล่งๆน้ำถอดออกครับ
ถอดไรเบา
ครับมันไม่มี
<laughs> หรือไม่มีมา
ครับไม่มีมา
แล้วก็มีเป็นฝั่งนี้
อันนี้
อะไรวะเนี่ย
พักเท้าครับยางพักเท้า
พักเท้ายาพักเท้า
ครับ
เท่าไหร่
อันนี้50 บาทครับ
50 บาท
ครับแล้วก็มีข้างหลังก็
สีแดง คู่หรือว่าเป็น
เป็นคู่ครับ
สีเลยใช่ไหมสี
สีครับ แล้วก็มีลูกโช้คครับ
โชค โชค
โช้ค YS ปลอม
ปลอม
ครับ
เท่าไหร่
อันนี้600ครับ
600
600สติกเกอร์ต่างหากไม่
มันใช้งานดีไหมเห็นเขาใช้กัน
ดีครับมันหนึบอยู่ครับ
หนึบใช่ไหม มันก็โอเคนะขนาดเทียมงานก๊อป
ครับ แต่ว่ามันแตกยากครับกระบอกใหญ่
ใหญ่นะแล้วก็มีเป็นอะไรอีกเนี่ย
มีตัวเยื่องโช้คครับ อันนี้200ครับ
เยื่องหรือเยื้อง
เยื้อง
<laughs> นั่งก่อน โอ้นี่ เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้200ครับ250ผมจำไม่ได้ครับจำราคาไม่ได้
250 ใช่ไหม สีเลดเป็นงานอะไรวะเนี่ย
งานของอะไรก็ไม่รู้
ใครไม่รู้
แล้วก็มีขาแล้วผมใส่เจาะครับ
แล้วก็มี ตอนได้ใส่จอ
ครับตอนนี้ผมขัดเดิมใส่ไม่พ่นสีโม่ทั่ว
<laughs> มันสีมัวทั่ว
ครับ
มันสีมัวทั่ว
ครับ
แล้วทำไมไม่ใส่อะ
อันนี้มันไล่เบาครับมันวิ่งไม่ถนัด
วิ่งไม่ถนัด
มันไม่ลื่น
สู้พวกนี้ไม่ได้อันนี้เลื่อนกว่า
เอาเบรกง่าย
แล้วเบรกไปไหนเนี่ย
เบรกก็อยู่บ้านหมดเลยครับผมถอดออกหมดครับ
<laughs> เบรกอยู่บ้าน เบรกอยู่บ้าน
ครับแล้วก็มีดำ
ดำ
ทั่วไปครับดำ
นี่ขาจับดำงานทั่วไปนะ
อันนี้ครับ80 บาท90 บาทประมาณนี้ครับ
80 บาท 90 บาทมีอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวท่อไว้ทีหลังนะ นี่เบา
บ่อกิจครับเน็ตซิ่งโปรครับ
ะกิด ทรงอะไรวะเนี่ย
ทรงกระดานครับ
ทรงไม้กระดานแข็งไหม
ครับ ก็ แข็งกระด้างกระด้าง
กระด้าง
ครับ ไม่มีอะไรมากครับล็อกไม่ได้ด้วยครับ
ล็อกได้ไหมเนี่ย ล็อกไม่ได้
แก
มันแกหายไปไหนวะเนี่ย
ครับ
<laughs> ดูเบาคนแก่เลย <laughs> แล้วก็มีฝั่งนี้มีอะไรเนี่ยเฮ้ยมีชิ้นนี้ด้วยเนี่ย
มี งานเดียวกันครับคาร์บอน
คาร์บอน
งานเดียวกันครับ
อ๋องานกันก็ฟิล์มลอยน้ำทั่วไปนะ
3ตัว ครับทั่วไปครับ
เท่าไหร่
อันนี้198 บาทครับ
198 บาททำไมในกล้องมันสวยยังวะ
ครับ
<laughs> ถ่ายขึ้นยี่ไหมเลย
แล้วก็มีสวิงอาร์มครับ
สวิงอาร์ม
DKT
DKT เป็นเขาเรียกว่างานเลยวะ
มัน งานเจาะ แฟนลิงครับ ฟิลลิ่ง
บิลลิ่ง ยืดด้วยได้ไหมเนี่ย
ครับ2 นิ้ว2 นิ้ว
ยืดสองเป็นงานอะไรวะเขาเรียกว่างานมันมี
งานเจาะกลึงทั่วไปครับ สวยงาม
มันเหมือน ของงานเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนเป็นงานพอดอย่างนี้แบบนี้แหละมันจะมีร่องแบบเนี้ย
ครับ
เจาะเท่าไหร่ตัวนี้
อันนี้ประมาณ1,000 กว่าบาทครับ1,400
1,400
ครับแต่ว่าได้ชุดนี้มาด้วยครับ
อ๋อ
ของเลด แต่ว่าผมไม่ใส่
แต่ไม่ใส่
ครับ
ทำไม
อันนี้มันดูแบบไม่มีสีสันครับผมไม่ชอบ
ไม่มีสีสัน
ครับ <laughs> ผมชอบอะไรที่มีสีสันนะครับ
<laughs> ต้องเด่นๆหน่อยใช่ไหม
ครับเด่นๆหน่อยครับมี ดุมเยอะอันอย่างวะนี่
ดูมาเตอร์
กระดุมสเตอร์เว็บร้อยครับ
เรียบร้อย
ครับ
สเตอร์เล็กมากเลยเบอร์อะไรวะเนี่ย
สเตอร์เล็กมาก28
28ประมาณนี้
ก็บอกว่าที่แรกก็ใส่สีเขียวเลยครับ มันจืดเกินไปผมเลยไม่ใส่
สีเขียวมันจืดเลย
ครับ
สีมันซีดว่างั้น
มันซีครับ
ก็ <laughs> เลยเปลี่ยนเป็นเลดแทน
ครับ
หน้าในเบอร์อะไร
เบอร์14ครับ
14 28ประมาณนี้แล้วก็เป็นอะไรแกนล้อนะแกนล้อหลัง
ครับแกนล้อน็อตพอร์ตเหมือนกันครับ
มาพอร์ตสีทองเมื่อวานนี้สวยกว่านี้นะแต่ทำไมวันนี้มันเป็นสภาพอย่างเงี้ย
ครับ มันผมขี่โรยโคลนครับ
<laughs>
มีโคลนครับ
ขี่คน
ครับฝนตกหนักตรงนี้ครับอยู่บ้าน
<laughs> ฝนตกหนัก โหดูบ้านเราดิชิบหายดูทางเนี่ย
ครับ ทาง
<laughs>
ดูไม่ได้ครับ
นี่ดูทางทุ่งนายังสวยกว่า
ไม่มีทาง
<laughs> แล้วก็มีอะไรอีกไงขาตั้ง
มี ขาตั้งไทเทครับ
ขาตั้ง ดี
ครับ
สีมันหายไปไหนหมดวะเนี่ย
ขี้โคลนเจาะ
<laughs> ประมาณนี้ถ้าเป็นไทเททองเนาะ
ครับประมาณนี้ครับ ไทเททองครับ
เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้100เดียวครับ100ครับ100ครับ
ร้อยเดียว
ครับ
ก็ประมาณนี้นะ ก็มีอะไรบ้างอันทำไมอย่างนี้มันเป็นสีไง
ขัดครับ
ขาดเลย
เอากระดาษทรายครับ
กระดาษทรายขาดเลย
สองมือ
มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้
ครับ
เฟี้ยวอีกแบบนึง
ครับสวยขึ้นอีกแบบนึงครับ
เดี๋ยวเรามาต่อที่ เครื่อง
เรื่อง
ทำอะไรมาบ้าง
ทำเต็มระบบเลยครับ
เต็มระบบ
ครับ54ว่ามันมีกล่อง
54ไม่มีกล่อง ขาดแค่กล่องใบเดียว
ครับ
แล้วเป็นลูกอะไร
ลูก54ครับ
54วาล์
เบาเดิมอยู่
วเดิม
เบาเดิมหรือว่าแต่งผมไม่รู้ครับ
อ๋อเป็นทำมาจากร้านไหนเนี่ย
ร้านอยู่บ้านในชาตรีเหมือนกันครับ
ร้านชาตรี
ครับ
อ๋อทีมงานชาตรีนี่ว่า
ที่มาชาตรีคัดนี่ผมไล่มาใหม่ครับ
ฮาร์ด
ก่อนใส่คัดมือครับนี่ผม คัดมือมันลื่นครับผมเลยถอดออก
คือเปลี่ยนยก
ครับ ยกชุดเลยครับใส่ของแต่งเข้าไปหมดเลยครับ
ทั้งชุดเลยอ๋อเป็นชุดเลย แต่อย่างนี้เปลี่ยนออกมันลื่น
ครับ มันลื่นเกินครับ
ธรรมดาถ้าแปลงไม่ดีก็งานแปลงเนาะ
ครับงานแปลง
ลิ้น
ลิ้น เรียน28ครับ
เรือน28เป็นลิ้นสร้าง
ครับลิ้นสร้างครับ
28เดี๋ยวมาดูที่ท่อ เป็นท่อของ
YES ครับ
YES
เย็ด
เย็ด
ท่อเย็ดครับ
ใบเท่าไหร่เนี่ย
ใบละ1,200ครับ ลั่นครับลั่นทุ่ง
1,200ผาลั่นทุ่งเลย
ครับลั่นทุ่งครับ
ลั่นบ้านเลยเนี่ย
ลั่นบ้านครับไอ้บ้านแจ้งตำรวจ
<laughs> บ้านแจ้งตำรวจ ขาทั้งคู่
ครับ
ถอด
ถอดทั้งคู่ถอดครับ
ได้เบาใช่ไหม
ไล่เบาครับถ้าไม่ไล่เบามันขูดครับ
มันขูด
ครับ
รถมันเตี้ยไง
ครับแล้วขึ้นลูกขึ้นมันขึ้นไม่ได้
หลุมดีกว่าแถวบ้านเราอะหลุม
ครับหลุมลึกด้วย
<laughs> ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเสียงเครื่องได้ยินอยู่แล้วแหละ
ครับ เรียกคน ประมาณนี้ครับ
ตามไหมตามฟังเสียงเดินเบาหน่อย สาว เดินเบาเดินเบา YES โดยรวมก็ประมาณนี้
ประมาณนี้ ครับ
อยากเห็นคันนี้ออกตัวไหม
ครับ
เดี๋ยวออกตัวให้ดูหน่อยเลย
ครับ
ไปลองดูเลย มันอาร์มยืดมันไม่น่าจะยกหรอกมั้งเนี่ย
ไม่ยกครับมันฟรีครับแต่บางช่วงก็ยกครับ
ยกใช่ไหม
ตูมขับเองยกแน่นอน
โอ้เดี๋ยวลองดู
โครงบีกใน124
ที่จ่าโขงอ่ะ อันนี้ตัวครับตัวครับ เอาครับแซม นะประมาณนี้ประมาณนี้ครับ นี่ตัวครับดับเครื่องดับเครื่องกัน พวงเครื่องกันเดี๋ยว นี่ตัวครับเดี๋ยวซื้อยังเนี่ย
มีตัวเล็กครับ
บีครับ ชื่อบี
มีตัวเล็ก
มีเฟซไหมเฟซอะไร
วิศวัตคำดอกไม้ครับ
จะขึ้นตรงนี้ตรงนี้เลย นี่
อันนี้สรศักดิ์ภักดีแสงครับ
สรศักดิ์ภักดีแสงเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้นะครับเนี่ย เขายังไม่มีเมียนะมีแค่แฟนใช่ไหม
ครับยัง มีแค่แฟนครับ <laughs> ยังไม่มีเมียก็มีแฟนเฉยๆครับ
รถก็ทรงอยู่ประมาณนี้ ดู ความเตี้ย
เตี้ยก็ติดพื้นนะครับแต่ว่ายังไม่ติดเท่าไหร่
ยังไม่เท่าไหร่ไอ้โหลดหน้าไหม
โหลดครับ2 นิ้ว
2 นิ้ว นี่ไง
ปาดเองเลยครับงาน
ปาดเองด้วย
ฮิตเองครับ
<laughs> งานนี้เองอย่าไทยตกเล่าได้เลย <laughs> นี่ดูทรงดูทรง110สีแดงล้อดำ
ครับ
ทรงก็สวยเลย แต่ถ้าล้างมากกว่านี้ก็แจ่มมากเลยนะ
ล้างแบบต้องขัดแยกดีๆ
โอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe บนไปนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมี110อีกคันนึงให้ชมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ